ขอคิวหน่อย เอ้ย ได้อยู่นะ เฮ้ย อะไร อะไร ดูนะ โอ้โห รอดักไคโด ก็ผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเกมชพันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมก็วันนี้ ผมขโมย ID หลักพ่อผมมานะครับผม เพราะว่าผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า ซันจิโซบะนะครับผมซันจิ rate 0นั่นเองนะครับ หรือว่าซันจิ Stealth Black นะครับผมนั่นแหละหรือว่าซันจิเจอมานะครับผมหลายชื่อเลยนะฮะ ก็ผมไปเข้า ID พ่อผมในอาทิตย์ก่อน แล้วผมไปเห็นว่าพ่อกูเนี่ยสุ่มได้ซันจิตัวนี้มา ผมก็เลยทำแผนการขโมย ID หลักพ่อมารีวิวนะครับ เป็นลูกชั่วแค่ไหน แต่จริงๆนะ ID นี้เป็น ID ที่พ่อผมปั้นมานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวนี้พ่อผมไม่ค่อยได้เล่น ID นี้แล้วแหละนะครับผมก็ไปเล่น ID ใหม่ซะมากกว่านะครับ ผมก็เลยถือโอกาสขโมยมาเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปอ่านคุณสมบัติของตัวละครซันจิกันเลยดีกว่าครับผมตัวนี้นะครับเป็นสายวิ่งสีเขียวนะครับผม ตัวละคร Legendary ตัวใหม่ซันจิโซบะ Stealth Black นะครับผมหน้ากากโซบะนั่นเองนะฮะ นี่วิ่งเขียวนะครับผมค่อนข้างเท่เลยนะครับ ผมได้มาตัวเดียวนะครับผมซึ่งยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปเล่นในโหมด private ให้เป็นเวล 80 นะครับผมโอเค skill ที่ 1 ของเขาคือ Stealth นะครับทำให้ซันจิล่องหนนะครับและก็จะไม่ถูกแสดงใน minimap ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่านข้อที่ 5 เลย อัตราการเกิดล่องหน 100% ระยะเวลาของผลล่องหน 10 วินาที cooldown 50 วินาทีเลยนะฮะโอเค มอบสถานะล่องหนให้กับตัวเองสถานะล่องหนศัตรูจะมองไม่เห็นใน minimap ของศัตรู ศัตรูจะสามารถล็อกเป้าศัตรูจะล็อกเป้าเราไม่ได้สถานะล่องหนจะถูกยกเลิกเมื่อเวลาผ่านไปตามกำหนด ได้รับความเสียหายโจมตีหรือชิงสมบัตินะครับผมโอเค skill ที่ 2ครับผม ลูกเตะโซบะดาวตกนะครับผมเป็น skill ที่ skill พลังโจมตี546นะครับผมผลซัดปิวแล้วก็ cooldown 21 วิคือไม่ น่าจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าตัวนี้นะครับไม่ได้เหมาะกับสายหมัดขนาดนั้นนะครับผมเหมาะกับสายวิ่งแบบเต็มตัวเลยฮะซันจิตัวนี้นะครับผม ได้รับชิวป้องกัน นะครับผมของพลังชีวิตสูงสุด เดี๋ยวนะ เมื่อออกโจมตีอ๋อเมื่อออกโจมตีแล้วนะครับเราจะได้หลอดโล่นะครับผมก็คือศัตรูต้องตีโล่เราให้แตกนะครับถึงจะ ตีเราได้นะครับผม ชิวป้องกันนั้น เมื่อโดนโจมตี จะหลบหลีกผลการติด มาโดยไม่ได้รับความเสียหายนอกจากนี้ยังมอบ ผลการเสียการทรงตัวให้กับศัตรูนะครับผมแล้วก็หลังการเกิด skill 2นะครับจะล้มลง เฮ้ยกูเป็นไรวะวันนี้หลังเกิด skill 2จะไม่ล้มแต่มึนงงในระยะเวลาที่กำหนดนะครับผมขออภัยด้วยนะฮะเมื่อกี้นี้โอ้โหลิ้นพันกัน อ่านไม่ออกสักทีตัวมันเล็กๆอ่ะ ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 50% เป็นเวลา 70 วินาทีนะครับเอ้ยเอาอีกแล้วเดือดละ ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 50% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70% นะครับผมแล้วก็ย่นเวลา cooldown skill 1 50% และฟื้นฟูค่าความคงทนของโล่ป้องกัน 50% หาก เกราะของเรานะครับผมถูกทำลายแล้วจะฟื้นสภาพเมื่อชิงสมบัติได้นะครับผม ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะล่องหนเป็นเวลา 5 วินาทีเมื่อหลบพ้นนะครับโอ้ หลบพ้นแล้วหรือว่า Perfect Dodge แล้วเนี่ยเป็นล่องหนด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ย่นเวลา cooldown skill 1เร็วขึ้น 50% เมื่อทีมตัวเองครอบครองสมบัติได้น้อยกว่าทีมศัตรูนะฮะ แล้วก็อันนี้หายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า 100% ตัวนี้นะครับเหมาะกับสาย stealth สายวิ่งแบบเต็มตัวเลยนะครับผมไม่เหมาะกับสายมานะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมแรกได้เป็น stage อาราบัสตานะครับผม stage นี้ผมคิดว่าน่าจะแบบเกรียนอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวเรากดใช้ Stealth Black นะครับผม อันนี้คือผมเล่นโหมดเวล80นะฮะโอเค มาดูกันว่าทุกอย่างเท่ากันหมดเลเวลเท่ากันหมด up boost อะไรเท่ากันหมด skill เท่ากันหมดไม่มีเหรียญนะครับผม มันจะโหดแค่ไหนนะครับผมเหมือนจะไม่มี sup ด้วยนะ คือให้เลือกตัวคนแล้วก็ลงเลยนะฮะ โอเคครับผมค่าพลัง 63,000 นะ ทีมนี้ทีมผมนะครับเป็นคนนะฮะ เดี๋ยวดูศัตรูที่มี bot ด้วยเปล่านะมี bot อยู่โห bot ทั้งทีมครับผมตอนนี้ bot ทั้งทีมนะฮะศัตรูนะฮะเห็นไหมเนี่ยผมมีโล่ป้องกันแล้วนะครับผมไอหลอดเหลืองๆนี่คือหลอดโล่นะครับผม อุ้ย stealth ก่อนนะ stealth โอเค stealth มา คือตอนนี้นะครับผมจะไม่โชว์ใน minimap ศัตรูแล้วนะครับ minimap คืออันนั้นนะแต่ว่าใน map นี้ยังโชว์อยู่นะครับผมโอเคเฮ้ยเก็บธงไม่ได้อะศัตรูเข้ามาแล้วเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เห็นไหม โล่ผมยังไม่แตกนะครับมันก็ตีผมไม่เข้านะครับดูดิ ตอนนี้ผมไม่โชว์ใน minimap แล้วนะครับมันก็เลยไม่เห็นผมนะ แต่ว่าพายุเนี่ยมันจะตีเราเข้านะครับไม่สนโล่ด้วยนะ เห็นไหมพอเรายึดธงได้เนี่ยเราก็จะได้โล่เพิ่มนะครับผมโอเค ผมคิดว่าเป็นตัวที่เกรียนในระดับหนึ่งเลยนะตัวเนี้ย เดี๋ยวผมรอให้พายุไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยเข้าไปวิ่งยึดนะครับ โอเคพายุเริ่มไปแล้วผมกลับมาเก็บธงดีกว่า ผมคิดว่าธงนั้นน่าจะโดนนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปชิงคืนนะเดี๋ยวดูนะขอฆ่าหน่อยเถอะ Rider Kick โอ้โห ไปดีกว่าผมเตะไม่เข้าเลย โอ้ยโดน damage โอ้โหตอนนี้ผมไม่มีโล่แล้วนะฮะ แต่ชนะนะครับผมตาแรกชนะแบบงงๆนะฮะ อันนี้ก็ยังได้เป็น stage อาราบัสตาเช่นเคยนะครับผมมาดูกันเลย ตานี้เหมือนศัตรูก็จะมี bot โอ้โหทำเป็นเล่นไปนะเยอะอยู่นะผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เขาเป็นคนหรือเป็น bot นะครับเบอร์ 6นะ ก็อาจจะเป็นคนนะครับเพราะชื่อผมไม่คุ้นแต่ว่าทีมผมเนี่ยมีผมเป็นคนคนเดียวนะครับนอกนั้น bot หมดนะทีมผมนะ โอเคก็มาดูกันเลยนะครับผมว่าผมจะตก bot ได้หรือเปล่า ก็ ผมว่าตัวนี้เล่นเก่งเป็นตัวละครที่เก่งเลยนะ มันไม่ได้แย่นะแต่ว่าเราเล่นผิดหลักกันเองนะครับ สำหรับคนที่เอาไปเล่นแบบไปบู๊สู้กับโหอาไคนุกัปตันคิดทาฟก้ารอไคโดอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันไม่ไหวจริงๆแหละเพราะว่ามันเป็นสายวิ่งนะครับคุณสมบัติคือมันวิ่งล้วนๆเลยนะฮะ แล้วก็ damage มันไม่มีเลยนะครับตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันตีเบาโคตรๆเลยนะฮะมันอารมณ์คล้ายๆโคบี้ที่อัปเกรดขึ้นโหดกว่าเดิมอ่ะประมาณนั้นแหละ เนี่ยดูดิผมกระโดดถีบอุ้ยเข้าอยู่นะ เข้าอยู่นะทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไปตีเข้าอยู่นะเดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่า stealth ก่อน นะลูฟี่เป็น bot แน่เลยว่ะผมดูแล้ว ผมจะไม่ไปบู๊กับลูฟี่นะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งมาไปยึดธงกลางนะฮะซึ่งไม่รู้จะไปยึดได้หรือเปล่านะครับผม โอเคไป ไม่ไหวเฮ้ย ขอคิวหน่อยเอ้ยได้อยู่นะ เฮ้ยผมเข้าใจผิดครับ damage มันเอาอยู่นะ เฮ้ย damage จัดอยู่ skill นั้น damage จัดจ้านอยู่ โอเคเป็นโคบี้ที่ตีแรงขึ้นแล้วกันเดี๋ยวดูนะผมเตะเลลี่ธรรมดาเฮ้ยมันก็เข้าอยู่นะทำเป็นเล่นไป เฮ้ยมันเตะเข้านะครับทุกคน นี่เวล80เท่ากันหมดเลยนะทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะ ถ้ามันภาพมันกระตุกนิดนึงขออภัยด้วยนะครับผม อู้ชิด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  ผมไปก่อนดีกว่าโอ้ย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  โอ้ยพายุมาว่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมมึนนะครับผมมึนกับแมปนะ ผมเข้ามาหลบพายุก่อนดีกว่าโอเคตอนนี้พายุ ฤดูร้อนนะครับผมเคลื่อนตัวไปทางนู้นแล้วเอ้ยตรงนั้นน่าจะมีก้อนเนื้อนะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปเก็บดูนะ คือตอนนี้ผมต้องการเนื้อสัสๆเลยนะฮะ เอ้ยมันเป็นบุฟเฟ่เลย อู้สวยดีแบบนี้ดูนะว่าจะมีเหยื่อหรือเปล่าโอ้ยมีเหยื่อด้วยเก็บไปดิโอ้โหไม่โดนเฮ้ยโดนอยู่นะ เดี๋ยวโดนโดนโดนอุ้ยเกือบหมดหลอดเนี่ยเลือดลูฟี่อ่ะเกือบหมดหลอด อะไรอะไร เนี่ยเขาเรียกว่าตลบหลัง ผมเก็บตรงนี้น่าจะได้นะ ผมเอาเกาะก่อนดีกว่าตอนนี้ผมไม่มีเกาะเลยอ่ะ ผมไม่มีโล่เลย ผมเปิดโหมด stealth กันดีกว่า โอเค เปิดโหมด stealth แล้วนะ แต่ผมก็ไม่รู้จะไปไหนนะ ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะมาทางนี้ เอ้า ผมก็งงกับคำพูดของผมนะบางครั้งอะ บอกไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่สุดท้ายก็รู้ เฮ้ย อุ้ยเพิ่งสังเกต ผมรู้แล้วว่าทำไม skill stealth มาไว คือถ้าเกิดเราชิงสมบัติได้เนี่ย มันจะย่นเวลา cooldown skill 1เว้ย ย่นแบบย่นเยอะๆเลยอะโคตรเยอะอะ เยอะจัดๆเลยอะแม่งโคตรโคตรโหดเลยตัวเนี้ย ทำเป็นเล่นไปใครบอกมันกากนี่ผมตบปากแหกหมดนะ เฮ้ยคีคุเหรอคีคุเหรอคีคุอุ้ยคีคุโดนเตะดอกแล้วโอ้โหเกือบพันเป็นเอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมจะยึดธง เนี่ย โอเคครับจบอุ้ยโอ้โหเล่นหนุกนะตัวนี้เล่นหนุกนะส่วนตัวผมคิดว่ามันเล่นหนุกดีนะที่3ได้เป็นล็อกเท้านะครับผมลูกเท้านั่นเองนะครับซึ่งด่านนี้ผมเกลียดมากนะครับผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะด่านนี้นะแต่ผมจะพยายามเล่นดูนะครับ ซึ่งคลิปหน้านะครับผมจะลองรีวิวเป็นตัวละครจัดดูนะครับซึ่งแม่งจำได้ไหมคลิปสุ่มกาชาแม่งให้กูมา2ตัวอะไรเวนเอ้ย400เพชรกูได้จัดมา2ตัวซึ่งผมยังไม่รู้นะครับว่าจัดมันทำอะไรได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมต้องศึกษาก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้านะครับว่ามันจะเกรียนหรือเปล่า เพราะว่าลูกมันโคตรเกรียนเลยเหี้ย ลูกมันโคตรเกรียน ตัวพ่อมันน่าจะเกรียนกว่าลูกหรือเปล่าหรือว่าเกรียนสู้ลูกไม่ได้แต่ว่าน่าจะเกรียนอยู่นะสำหรับตัวจัดนะผมคิดว่าน่าจะไม่น่าเกลียดนะ รู้สึกว่า skill เลจูเนี่ยมันจะปล่อยพ่นพิษ3รอบนะฮะเลจูนะครับผม แล้วก็ skill เสยคางเนี่ย แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันตีธรรมดาช้านะผมไปลองเล่นกับเพื่อนผมมาตาหนึ่งฮะ ผมลองเล่นหลังจากที่ผมเปิดได้แล้วผมก็ไม่ได้จับอีกเลยนะผมรู้สึกว่ามันช้าไงแต่ว่าผมต้องไปอ่านคุณสมบัติมันก่อนนะครับผม เราอย่าเพิ่งตัดสินมันนะครับ Don't judge a book by cover นะครับผมจำเอาไว้ ดูดิแม่งบ้า แม่งโคตรบ้าเลยอะดูดิ อยากบวกเลยนักหนาวะ เนี่ยผมอุตส่าห์ทำเป็นมึนๆแม่งยึดได้ธงที่4แล้วเนี่ยธงที่3แล้วเนี่ย <laughs> แม่งบ้าคิวกันจัดๆเลยวะ ถ้าเจอตาแบบนี้แรงก็ดีอะดิ ศัตรูบ้าคิวนะครับผม ดูนะ โอ้โห รอดักไคโดไปแล้วเป็นไง อัดไคโดตายไปแล้วครับผม แต่ว่า ผมอาจจะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า เตะธรรมดาก็ไม่ได้แรงนะแต่ผมคิดว่ามันแล้วแต่ตัวหรือเปล่า มันเตะตัวที่มันชนะสีแรงแน่เลยวะ เนี่ยแบบเนี้ยผมเตะสีฟ้าโคตรแรงเลยนะเนี่ย แต่ว่า skill เนี่ยถือว่าเบานะเนี่ยดูดิผมเตะลูฟี่เข้าอยู่นะเฮ้ยถ้ามันเล่นไปเวลแค่เนี้ยเฮ้ยเตะเข้าอยู่นะ เนี่ยผมเตะสีฟ้าเข้าเลยอะ เดี๋ยวผมจะลองไปเตะสีแดงดูบ้างสีที่ผมแพ้นะเอ้ยดอทอุ้ยเกือบไม่ติดเกือบไม่ติดเนี่ย ผมเตะสีฟ้าเข้าอ่ะ ยังโหด มันอาจจะเตะเข้าแต่ตัวที่มันชนะสีที่มันชนะธาตุหรือเปล่านะ ผมก็หาศัตรูที่มันเป็นธาตุสีแดงอยู่ซึ่งยังไม่เจอเลยวะแต่ไม่เป็นไรเนี่ยผมเตะธาตุสีเขียวด้วยกันซึ่งมันบิ๊กมัมผมก็เตะไม่เข้านะดูดิเนี่ยเตะบิ๊กมัมไม่เข้าอ่ะบิ๊กมัมแม่งโล่แข็งเกินเดี๋ยวผมจะลองไปเตะลูฟี่ตัวนี้ดูนะ เตะไม่ถึงว่ะ โอเคครับผมจบไปแล้วฮะชนะ 5-0 นี้นะครับเราได้เป็นลูกเท้าอีกเช่นเคยนะครับผมมาดูกันเลย ตอนนี้เราก็ไม่เจอตัวละครธาตุสีแดงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรแล้วกันเดี๋ยวผมจะแบบ โอเคไม่เป็นไรแล้วกันนะครับผมธาตุสีแดงไม่เจอนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าตานี้เราจะชนะหรือเปล่าซึ่งที่เล่นมาเนี่ยเรายังไม่แพ้เลยนะครับผม มา มียามาโตะนะครับผมตานี้ทีมเรามียามาโตะนะครับผม ศัตรูนะครับผมไม่มี EX เลยนะครับมีแต่ meta นะฮะ meta เก่าๆนะ มีฮอกรู้สึกว่าโดน buff มาใหม่นะน่าจะโหดขึ้นกว่าเดิม ซึ่งผมมีเวล100อยู่แต่ว่า rank มันค่อนข้างที่จะต่ำผมเลยไม่กล้ามารีวิวนะเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยแม่งตบบอทตบไก่แม่งลด rank ไปตบเด็กใหม่ เป็นดราม่าให้กูอีกนะครับผมก็เลยปั้น rank ก่อนนะฮะ ตอนนี้น่าจะอยู่ rank A เองนะครับผม <laughs> แม่งเอามารีวิวแล้วเดี๋ยวคนหาว่าแม่งเล่นใน rank ต่ำไม่เก่งหรอกเป็นเรื่อง กูเปิดโหมด stealth ดีกว่า ผมคิดว่า map ที่มันเป็น map กว้างๆแบบนี้โหมด stealth ไม่ เรียกว่าอะไรวะไร้ประโยชน์นะเพราะว่ายังไงมันเห็นตัวอยู่แล้วอะ ผมคิดว่าน่าจะเหมาะพวกอาราบัสต้ากลางคืน map ที่มันซอกซอยอะ อะไรวะ เรียกว่าอะไรวะ โอนิงาชิมะแบบนั้นน่ะมันน่าจะแบบมีประโยชน์เพราะว่ามันเป็นแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะฮะ แต่แบบกว้างๆแบบมารินฟอร์ดอะไรแบบนี้มึงไม่ต้องไปเปิดหรอกแม่งเปิดยังไงแม่งก็เห็นนะฮะ <laughs> นี่กูมาตีอะไรอยู่เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดโหมด stealth นะฮะเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ cooldown อยู่แค่นี้เองนะครับเดี๋ยวผมจะไปยึดธงให้ดูนะฮะว่ามันจะย่น cooldown ขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้กำลังดำเนินมาถึง แค่นี้ครับเห็นไหม ผมยึดธงปุ๊บนะ cooldown เร็วขึ้นอย่างโคตรๆเลยอ่ะ cooldown อย่างเร็วนะเพื่อนผมมันมาเป่าหูไงว่าให้ตัวแม่งกากไอ้เหี้ยกูไปดูคลิปมาทำอะไรไม่ได้เลยตีใครก็ไม่เข้า damage ก็เบา ก็เนาะมันเป็นตัวสายวิ่งอะเนาะจะไปเอาอะไรกับมันมากนะฮะ แต่มันก็เก่งในแบบสายวิ่งนะอ่ะดูดิเนี่ยผมเตะมาเจลแลนเนี่ย ติดบูทเตะมาเจลแลนโคตรแรง นี่เรามองอะไรไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเขานัวกันแบบยับเยินเนี่ยผมเตะมาเจลแลนตายไปแล้ว อ่ะ เล่นเกมนี้ก็แอบตาลายเหมือนกันนะ เห็นไหมเนี่ย พอยึดธงแล้วก็ได้โล่นะฮะ แถม skill stealth ก็ย่นเวลา cooldown ด้วยนะครับผม เดี๋ยวดูว่ามันจะไกลแค่ไหน เฮ้ย โอ้ไกลอยู่นะ skill นั้นนะเตะบิ๊กมัมได้อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน โอเคครับผมจบเกมแล้วนะครับผมสำหรับตาสุดท้ายนะครับผม หน้ากากโซบะนะครับผมไม่ได้เป็นโนหนึ่งอีกแล้วเหรอไม่ได้เป็นโนหนึ่ง เอ้ย เป็น number three ก็ได้อยู่ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมมีเท่านี้นะฮะ ก็ถ้าใครสนใจสำหรับตัวละครตัวนี้ตู้มันยังอยู่นะครับผมตู้มันอยู่อีก 17 วันนะครับผมตู้มันอยู่ถึงวันที่31 มีนาคมเลยนะครับ 31 มีนาคมก็คือสิ้นเดือนนี้เลยนะฮะเหลือเวลา 17 วันนะครับผมใครยังไม่ได้ก็ไปเปิดหากันเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้ เกียนนะครับผมมือใหม่น่าจะเหมาะกับมือใหม่ค่อนข้างนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมไปก่อนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้จากลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะรีวิวจัดนะครับผม เจอกันครับผมสวัสดีครับ